ความปรารถนาจะส่งผลตามกำลังบุญบารมี สิ่งที่เราทำเอาไว้ทั้งหมดไม่ได้สูญหายไปไหน มันติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาติ ไปถึงที่สุดแห่งธรรม จุดหมายปลายทางที่เราได้ตั้งมโนปณิธานเอาไว้ ความปรารถนาบางอย่างส่งผลในปัจจุบัน บางอย่างในอนาคตอันใกล้ บางอย่างต้องข้ามชาติ บางอย่างก็ต้องหลายๆชาติ ตามกำลังแห่งบุญบารมีของเรา นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งในทางพระพุทธศาสนา แต่ความลับของชีวิตนี้จะถูกเปิดเผยได้เมื่อใจของทุกๆคนหยุดนิ่ง ทบทวนโอวาทคุณครูแม่ใหญ่ วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2555 เจี๊ยบก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ตั้งใจหมั่นทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ก็ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกาย สบายใจ บุญรักษา พระรัตนตรัยคุ้มครอง สาธุ บุญอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง บุญเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งมวลของชีวิต บางทีเราเรียนจบอย่างหนึ่ง จบแล้วก็ไม่ได้ใช้วิชาที่เรียนมา แต่กลับไปประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของบุญนั่นแหละ บางครั้งก็ได้มาอย่างง่ายๆ บางครั้งก็ต้องหนึ่งสมองสองมือเป็นต้น แต่ทุกอย่างมีบุญเป็นฉากหลัง ที่คอยเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน ในการศึกษาเล่าเรียน ให้ปราศจากอุปสรรคต่างๆ หรือมีอุปสรรคน้อยเป็นต้น สาธุ